รักของฉันอาจมองไม่เห็น เหมือนว่าฉันเป็นคนเยือกเย็น แต่ฉันก็ทรมานทั้งหัวใจ ในสิ่งที่มันเป็นไป อาจดูว่าฉันคนนี้ไม่มีหัวใจ ไม่เหลือความทรงจำที่ผ่านมา อาจดูว่าฉันคนนี้ไม่มีน้ำตา แต่ข้างในหัวใจ เจ็บที่รักก็ไม่อาจให้เธอรู้ เจ็บที่ฉันก็ปิดบังซ่อนอยู่ ทุกวันต้องทำให้ดูว่าฉันไม่เป็นอะไร เจ็บแค่ไหนก็ไม่อาจให้เธอรู้ เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ ห้ามใจ อย่างไรไม่รู้ว่าฉัน หยุดคิดถึงเธอสักที จ้า เฮ้ยมีสะโพกมาดูด้วย มีแอบมองด้วย มีดอกไม้ให้ อ๋อ
ทุกทุกครั้งเธอคงไม่รู้ ใจของฉันที่มันซ่อนอยู่แต่รักของเธอนั้นสักเท่าไหร่ ในสิ่งที่เธอทำไป
อาจดูว่าฉันคนนี้ไม่มีหัวใจ ไม่เหลือความทรงจำที่ผ่านมา อาจดูว่าฉันคนนี้ไม่มีน้ำตา แต่ข้างในหัวใจ เจ็บที่รักก็ไม่อาจให้เธอรู้ เจ็บที่ฉันจะปิดบังซ่อนอยู่ ทุกวันต้องทำให้ดูว่าฉันไม่เป็นอะไร เจ็บแค่ไหนก็ไม่อาจให้เธอรู้ เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ ห้ามใจ อย่างไรไม่รู้ให้ฉัน หยุดคิดถึงเธอสักที
ห้ามใจ อย่างไรไม่รู้ให้ฉัน หยุดรักเธอไป สักที
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอเสียงกรี๊ดขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะขอบคุณคุณเข้มและคุณมุกด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับโอเคครับแล้วก็แหมในช่วงท้ายแล้วมีอะไรอยากจะฝากทุกท่านสักสักหน่อยไหมครับในเรื่องของผลงานก็ได้
ค่ะสำหรับมุกตอนนี้นะคะมีผลงานกำลังถ่ายทำละครอยู่ก็คือคู่แค้นแสนรักค่ะแล้วก็ภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ My Boss is a Serial Killer ค่ะก็ฝากติดตามชมกันด้วยค่ะ
ครับ ดีฮะ
ดี
คุณเข้ม
ดูกันเยอะๆนะครับผมตอนนี้ก็ เขาคนครับกำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับ ก็ฝากผลงานของเราทั้งสองคนด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับงานต่างๆนะครับ ผมที่เราอาจจะมีคู่กันบ่อยๆก็อย่าลืมไปเชียร์กันนะครับ
ครับ โอเคครับแล้วก็ท้ายสุดแล้วนะครับอ่าฝาก